เราชำแหละไก่แล้วครับตอนนี้ โอ้ ทำมาเรียบร้อย ที่นะครับใบยี่หร่าลงนี่ครับทีเด็ดของเราตรงนี้ ยี่หร่าเราอาจจะสีสันแบบผัดไก่ใบยี่หร่า หอมๆนี่ครับพี่น้องครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยพร้อมเสิร์ฟทีนี้ครับเอาผักหอมชีหอมป้อมลงเรียบร้อยตีนเปื่อยๆหอมๆครับพี่น้องครับพร้อมเสิร์ฟทีนี้ใครจะกินก็มานะครับพี่น้องครับ เมนูของเราวันนี้ครับนี่ ทำน้ำยาขนมจีนยายเพ็ญครับพี่น้องครับนี่ ด้วยเนื้อปลาทูโอ้ไม่ใช่เนื้อปลานิล
ไปเอามา
เราก็
โอลินมาลินมา
ตีน
มีปลานี่ปลา
ตามด้วย ลูกชิ้น
ตามครกได้สองครกหาแล้ว
นี่คือเมนู
คั่วไก่ครับใบยี่หร่า
คั่วไก่ใบยี่หร่าพี่น้องครับ นี่ครับผัดไก่ใบยี่หร่าครับนี่โอ้ ไก่นำเข้าจากเมืองมหาสารคามนะครับนี่ ไก่สามสายพันธุ์นี่ไม่ใช่ไก่ป่านะครับขาดำๆนี่โอ้ นี่ นี่ผัดไก่ใบยี่หร่าครับพี่น้องครับอ้าวคั่วพริกเพื่อจะทำขนมจีนครับพี่น้องครับนี่พริกแห้งหอมๆส่วนทางนี้ก็ยังโขกต่อไป นี่ก็เป็นกระชายต้มมาเรียบร้อยกระชายกับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้ะเดี๋ยวมาไหม
ข่าใบมะกรูดเดี๋ยวลงโขกพร้อมกัน
เอาใส่ไว้ใส่ปลาสม ใส่กระเป๋า
เราชำแหละไก่แล้วครับตอนนี้ โอ้ ไก่สารคามครับพี่น้องครับ ไก่สามสายพันธุ์ว่าอย่างนั้นขาดำๆไม่ใช่ไก่ป่า นี่ ทำมาเรียบร้อย สับไปเรื่อยๆแล้วครับจนจะได้ที่แล้วนี่ นี่โอ้ไก่เรามายี่หร่า เดี๋ยวไปผัดกันนะพี่น้องครับนี่ครับลงหม้อแล้วครับตีนไก่ของเราตีนไก่เราจะต้มไว้ก่อนแล้วครับนี่เราโขลกเครื่องเมื่อกี้เสร็จแล้วก็ลง นี่ข้นๆครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะนี่ลูกชิ้นลงนี่ โอ้ หม้อใหญ่ๆยังกับงานวัดครับพี่น้องครับวันนี้นี่ หอมมากนี่ สูตร นครพนมนะครับพี่น้องครับนี่โอ้ยหอมมาก พริกทอดก็ลงครับพี่น้องครับนี่หอมๆ โอ้ สุดยอดต่อไปก็จะเอาเลือด
พริกแกงยังไม่ละลายนะกี่ก้อนเมื่อกี้นะ
ลงครับพี่น้องโอ้นี่เลือดลง นี่ ทีมงานยุ้มเลือดลงไปครับนี่ว้าว
มันตื่นเต้นมา
โอ้ ไม่ใช่งานบวชก็งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้องครับนี่ เอาเครื่องที่เราโขกลงครับพี่น้องครับนี่ ผัดไก่ครับพี่น้องผัดไก่ใบยี่หร่านี่ครับได้ที่เอาไก่ลงไปคั่วไปลวนก่อนครับพี่น้องครับนี่ นี่โอ้ หอมหอม ผิดสูตรไปหน่อยเอาน้ำล้างครกเร็วไปหน่อย แต่ยังไงก็หอมแน่นอนไก่บ้านนี่ ของแท้และแน่นอน เตาถ่านครับพี่น้องครับนี่ นี่เหมือนเดิม เชฟวะเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนี่ โอ้เดี๋ยวจะล้นหม้อแล้วครับพี่น้องครับกินทั้งตำบลครับพี่น้องครับนี่โอ้โห
ผู้ใหญ่ใจดีครับ
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีจัดให้ครับวันนี้ครับนี่ นี่โอ้ นี่ หอม สามบ้านแปดบ้านครับพี่น้องครับนี่ขนมจีนยายเพ็ญครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยพร้อมเสิร์ฟทีนี้ครับเอาผักหอมชีหอมป้อมลงเรียบร้อยตีนเปื่อยๆหอมๆครับพี่น้องครับพร้อมเสิร์ฟทีนี้ใครจะกินพร้อมแล้วครับนี่ผักเราพร้อม นี่มีทั้งถินทั้งยอดทั้งเม็ด ทั้งผักชีลาวทั้งพริกทอดทั้งงอกทั้ง ผักอีตูหรือแมงลักนี่ข้าวปุ้นพร้อม รอแต่หม้อมายี่หร่าลงนี่ครับทีเด็ดของเราตรงนี้ยี่หร่าเราอาจจะสีสันแบบ เหมือนจะไปส้มแต่เขากลับใจกลับมาแล้วครับตอนนี้ ไม่ส้มแล้วครับกลับมาจะเขียวแล้ว ต้องรีบทำครับเพราะบรรยากาศตอนนี้ จะมาอีกแล้ว เทวดาฟ้าดินทำไมไม่ตกที่สารคามเพิ่งหว่านข้าวเสร็จ นี่ ผัดไก่ใบยี่หร่า หอมๆนี่ครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟรอทีมงานมากินครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับนี่ ฝีมือช่างวะเหมือนเดิมครับผัดไก่ป่าใบยี่หร่าครับพี่น้องครับ โอเคแค่นี้ก่อน นี่ครับ สวยๆครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ไก่ป่าไก่สามสายพันธุ์ เสร็จเรียบร้อยโอ้
ไก่บ้านเนี่ยประเภทนั้นมันจะ
ของแท้ครับพี่น้องครับ ทีมงานทำเสร็จเรียบร้อยขนมจีนยายเพ็ญครับนครพนม ข้าวปุ้นแซ่บๆนี่ทีมงานออกมากินหลากหลายเมนูครับพี่น้องครับนี่
อร่อยมากแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
พร้อมแล้วกิน ขนมจีนสักหน่อยสิกินยังไงทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิม อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ นี่ครับขนมจีนเราเสร็จเรียบร้อย ตีนอยู่ไหนวะ มาครับ
อืม สวัสดีครับ